สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวงานอีกเช่นเคยนะคะ เป็น เอ่อ เป็นอาทิตย์ที่ เอ่อ หลายวันแล้วนะคะ จะเปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวอันแรกกันก่อนนะคะ ก็จะเป็น พวกชีทใบงานนะคะสำหรับเขียน เป็นใบงานเขียนนะคะ แล้วก็ตกแต่งระบายสีด้วยนะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูวิชาภาษาไทยก่อนแล้วกัน มันน้อยดี อันนี้นะคะก็จะเป็นคำบุพบทนะคะ ตอนนี้เราเรียนคำบุพบทอยู่ อันนี้ก็จะเป็นมังกรนะคะ แล้วก็น้ำ แล้วก็ระบายสี อันขอบก็นะคะ แล้วก็ไล้สีนะคะ เป็นเขียวนะคะนี่ นี่ นี่นะคะ เอามาดูอันต่อไปกันเลยค่ะ โอเค เราก็จะมารีวิวตัวนี้ก่อนละกัน เป็นคณิตศาสตร์นะคะ ก็เป็นใบงานธรรมดาเลยนะคะ ตกแต่งขีดกรอบนะคะ นิดหน่อยนะ เพราะว่าครูบอกว่าตกแต่งนิดเดียวนะ มีอยู่ประมาณสามแผ่นนะคะ นี่แผ่นที่สอง นี่นะคะ มีสามแผ่น นี่ โอเค ไปดูอันต่อไปกันค่ะ ก็จะเป็นวิทยาศาสตร์นะคะ ตอนนี้เราเรียนเรื่องสารอาหารนะคะ และระบบย่อยอาหารนะคะ นี่ อุ๊ย อันนี้น่ากินมาก เป็นบัวลอยนะคะ นี่ มันเป็นสีดำนะ เราก็เลยระบายสีนะคะ ให้มันมีสีแบบสดใสนะคะ ให้มันน่าดูนะ อืม อันนี้จะเป็นให้จำแนกนะคะว่าอาหารชนิดนี้มีสารอาหารอะไรบ้าง แล้วก็อวัยวะอะไรที่ทำการย่อยและดูดซึมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตอบคำถามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตอบคำถามนะว่า เออ รู้จักโรคอะไรบ้างนะคะ ในกระเพาะอาหารนะคะ เอ้ย ในระบบย่อยอาหาร ก็เอามาสามโรค แล้วก็บอกว่าสาเหตุใดบ้างที่เกิดโรคต่างๆพวกนี้ หรือเราจะปฏิบัติตนอย่างไรนะคะ ให้ไม่ เออ ป้องกันการเกิดโรคต่างๆนะคะ แล้วอวัยวะใดที่ไม่ใช่ทางผ่านของอาหารจะทำหน้าที่ในระบบในการช่วยย่อยอาหารนะคะ แล้วก็มีตอบคำถาม เขาจะมีอวัยวะมาให้นะคะ แล้วเขาก็จะเป็นช่องนะคะ เพื่อมีเลขแล้วก็มันจะมีตัวหนังสือเป็นหน้าที่ของอวัยวะแต่ละตัวนะคะ แล้วเราก็ให้เอาเลขข้างหน้านี้นะคะ มาใส่ค่ะ มาใส่ตรงสีเหลืองๆกรอบวงกลมตรงนี้นะคะ ง่ายมาก อันนี้เป็นข้อสอบค่ะ สิบข้อนะคะ สิบคะแนน ข้อละหนึ่งคะแนน นี่เราก็ตอบแล้วนะ เป็น อันนี้ก็จะเป็นผลไม้ เราก็ระบายสีด้วยนะคะ อันนี้เป็นอาหารและการย่อยอาหารนะคะ เป็นเรื่องนี้เหมือนกันนะ เราก็ทำเสร็จแล้ว เสร็จหมดแล้ว พรุ่งนี้ก็พร้อมส่งนะคะ ความจริงเสร็จตั้งแต่วันพฤหัสแล้วนะคะ อ่ามาดูอันต่อไปก็จะเป็นชีต เอ่อ เป็นใบงานที่ นี่เป็นตกแต่ง อันนี้คือแฟ้มนะคะ เยอะเยอะมาก เดี๋ยวเราจะรีวิวทีละอัน เดี๋ยวรีวิวน้องตัวนี้ก่อนนะคะ รีบแป๊บนึง อ่ะนะคะทุกคน เอ่อ อันแรกเราจะรีวิวเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ เป็นคำบุพบทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำบุพบทสี่ชนิดนะคะ ข้างล่าง นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโดราเอมอนค่ะ ระบายสี นี่เป็นคำบุพบทนะคะ เปิดออกมามันจะเป็นสมุด แล้วก็มีแบบคำบุพบทบุพบทแต่ละชนิดนะคะ เปิดออกมาแบบนี้ มันก็ค่อยๆขึ้น แต่ละชนิดแล้วเราก็ให้ยกตัวอย่างประโยคนะคะ แต่ละชนิดว่าเป็นอย่างไร ความจริงมันเปิดแบบนี้นะทุกคน เนี่ยสมมติว่าเราอยากจะเอิ่มเอาคำบุพบทอะไรดี บอกความเกี่ยวข้องสีฟ้า แล้วก็แบบ ยกนี่เนี่ยก็แบบนี้เลย นี่นะคะ เป็นโดเรมอนน่ารักมาก อ่า ต่อมาก็จะเป็นวิชา เอิ่มคณิตศาสตร์แล้วกัน นี่เป็นโทรศัพท์ค่ะ น่าจะเป็น iPhone ปะ นี่ เป็นแบบนี้นะคะ iPhone รุ่นยาวนะคะ นี่ยาวมาก โอ้ยยาวจริงๆ มันจะเป็นเรื่องโจทย์ปัญหาเศษส่วนนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นปราสาทนะคะ อันนี้เป็นเอิ่มปุ่มกดนะคะ เปิดออกไปนะคะ ก็จะ อันนี้เป็นหน้าปกนะ เปิดออกไปก็จะเป็นโจทย์ปัญหานะคะ นี่ นี่นะคะ นี่เลย เราก็ระบายสีด้วยนะคะ จะได้สดใสด้วย ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ ยาวมากเลย เดี๋ยวเรายีนให้ดูเลย นี่ นี่นะคะ แล้วก็ มีนี้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเจ้ากระต่าย เป็นวิชาภาษาไทยนะคะ คำเป็นคำตายให้ยกตัวอย่างคำนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นแครอทนะคะ ให้เอามาติดนะ โอ้ นี่นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นคำเป็นอันนี้นะคะ นี่นะคะทุกคนเป็นแครอทแล้วก็กระต่ายสีกาแล็กซี่นะคะ อันนี้เป็นสีกาแล็กซี่นะคะ ทุกคน แล้วก็มีกระต่ายแบบถือแครอทเยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นลิงเป็นคำตายนะคะ เป็นลิงสีน้ำตาลแบบบราวๆน้ำตาลลาเต้นะคะ ยังไงไม่รู้อะแล้วก็มีกล้วยหลากสีนะคะ นี่เป็นแบบนี้เลย วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย